เอดูอาร์โด คามาวิงกา ดาวรุ่งสารพัดประโยชน์ของเรอัลมาดริดตกลงต่อสัญญายาวกับต้นสังกัดแล้ว เท่ากับจะยังไม่ย้ายทีมในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน แม้จะมีทั้งลิเวอร์พูล แมนยู และแปแชร์เป็นข่าวเชื่อมโยงด้วยก็ตาม มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสที่ถูกคาร์โล อันเชล็อตติโยกไปเล่นแบ็กซ้ายหลายเกมในซีซั่นที่ผ่านมา เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลรวมถึงทีมใหญ่รายอื่นที่หวังดึงนักเตะไปเสริมทัพแบบยืมตัว โดยมองว่าโอกาสแทรกลงตัวจริงแดนกลางทีมชุดขาวของคามาวิก้ายังมีน้อย อย่างไรก็ตามโอกาสย้ายออกจากซานติอาโก บาราบิลซัมเมอร์นี้แทบไม่เหลือแล้ว หลังล่าสุดเจ้าหนูวัย ยี่สิบ เชื้อสายแองโกลาตกลงเซ็นสัญญาเพิ่มไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมระบุค่าฉีกสัญญาสุดโหดที่ หนึ่งพัน ล้านยูโร มาดริดจะไม่เผยข่าวนี้อย่างเป็นทางการ โดยยินดีจะเก็บข่าวนี้ไว้แบบอุบเงียบ ต่างไปจากการต่อสัญญาของโทนี่โครสหรือลูก้าโมดริช ที่มีการประกาศยืนยันผ่านทุกช่องทางโซเชียล ทั้งนี้คามาวิงก้าย้ายจากแรนมาร่วมทีมมาดริดเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร แต่ราคาณตอนนี้ว่ากันว่าเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านยูโรแล้ว ภายหลังได้ลงเล่นถึง ห้าสิบเก้า นัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า ลิเวอร์พูล สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้เริ่มเปิดฉากเจรจาสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าโรเมโลลาเวีย ห้องเครื่องทีมชาติเบลเยียมของเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปตกเป็นข่าวให้ความสนใจลาเวียอย่างต่อเนื่อง โดยต้องการนำดาวเตะวัย สิบเก้า ไปเป็นกำลังเสริมของบรรดามิดฟิลด์อย่างฟาบินโญ เตียโกคันทาร่า และจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่ท่าทีโรยลา ขณะที่ลาเวียก็เป็นเป้าหมายของหลายสโมสรอาทิเช่นเชลซีและอาร์เซนอล แต่ล่าสุดโรมาโน่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลเริ่มดำเนินการติดต่อกับเอเย่นนักเตะอย่างเป็นทางการไปแล้ว และกำลังเจรจากับต้นสังกัดอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปแล้วด้วย โรมาโน่ระบุว่า สิ่งที่ผมสามารถพูดได้ก็คือลิเวอร์พูลกำลังทำงานของพวกเขาอยู่ พวกเขายังคงสนใจลาเวีย และติดต่อกับเอเย่นของนักเตะแล้วด้วย พวกเขามีความตั้งใจที่จะยื่นข้อเสนอในซัมเมอร์นี้ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมชัดเจน นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีการติดต่อกับเซาท์แฮมป์ตันเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันในอนาคต ลิเวอร์พูลติดต่อกับตัวแทนของโดมินิกโซบอสไลของแอร์เบไลป์ซิกเพื่อประเมินโอกาสการย้ายทีมของกองกลางทีมชาติฮังการี เดียแอตแลนติกรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในตลาดซื้อขายเพื่อหากองกลางมาเสริมทัพเพิ่ม ล่าสุดมีการสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายของโซบอสไลกับตัวแทนของกองกลางแอร์เบไลป์ซิกแล้ว รายงานข่าวล่าสุดระบุโซบอสไลมีค่าฉีกสัญญากับไลป์ซิก ในสัญญาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร แต่เงื่อนไขดังกล่าวกำลังจะหมดอายุในวันศุกร์นี้ ตามข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียน การเจรจาคว้าโซบอสไลอาจเป็นงานที่ยากขึ้นหากผ่านพ้นวันศุกร์นี้ไป เพราะไลป์ซิกสามารถเรียกค่าตัวของกองกลางวัย ยี่สิบสอง ได้สูงเกินกว่าค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบ ล้านยูโร สำหรับโซบอสไลย้ายจากเรดบูลซาลซ์บวร์กมาอยู่กับไลป์ซิกสโมสรในเครือเดียวกันเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเป็นการเซ็นระยะเวลา สี่ ปีครึ่งหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร ลงเล่นไปแล้ว เก้าสิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการซัดไป ยี่สิบ ประตูในช่วง สอง ฤดูกาล ลิเวอร์พูลออกมาประกาศยืนยันส่งลีดวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งให้กับอเบอร์ดีนยืมใช้งานตลอดซีซั่นหน้าเรียบร้อย หงแดงลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาประกาศปล่อยลีดวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งของทีมให้กับอเบอร์ดีนทีมในลีกสกอตแลนด์ยืมใช้งานตลอดซีซั่นหน้าเรียบร้อย หลังยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาวิลเลียมได้ขึ้นชั้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่หงแดงตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยถึงเวลานี้เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริง สิบสี่ นัด สำรอง ห้า นัด เคยถูกส่งไปให้กับคินเดอร์มินสเตอร์ สวอนซีและแบ็กพูลยืมใช้งานมาแล้วก่อนหน้านี้ จากฟอร์มที่กำลังพัฒนาไปในทางบวกของเขา ทำให้อเบอร์ดีนสนใจขอยืมตัวไปใช้งานทั้งซีซั่นในฤดูกาลใหม่ ซึ่งหงแดงก็ไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใดในการยืมตัวครั้งนี้